สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดไข่กันนะคะ ที่เราแบบ วางเอาไว้นะคะ นี่เลยนะคะก็จะเป็นไข่นะคะ มันเรียกว่าอะไรอะสตูป egg ปะ น่าจะประมาณนั้นนะคะสปูป egg เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกันเลยนะคะ มาเปิดกันเลยค่ะ มาเปิดไข่ใบแรกนะคะ มาดูกันว่าจะได้อะไร ดองมานานมากได้อะไรอ่ะกระต่ายเหรอ น่าจะเป็นกระต่ายนะคะขอดูก่อน อะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าน่ารักมาก นี่ โคตรน่ารักเลย อ่ะ ต่อไปไข่ใบที่สองค่ะมาดูกันว่ามันจะได้อะไร ตึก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 เปิดได้ อะไรอ่ะ น้องวัวตัวเล็กมาก โอเค มาดูไข่ใบที่สามหลับตาหลับตา ได้อะไรได้อะไรได้เลย อันเดิม เอ้ย ขอให้เป็นไข่ทองบ้างนะจ๊ะขอเธอนะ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 สาธุ99มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าไข่ ฟองที่สี่มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า เมื่อกี้เห็นแล้วนะ ตัวเดิมมาทุกคน ตัวเดิม ได้ตัวที่ไม่ซ้ำเนี่ยก็จะเป็นอันนี้เลยเรามาดูความสามารถของน้องกันทุกคน ไหนจ้าไหนจ้า อันขโมยเลย ก็คือทุกอย่างที่เป็นพืชอะไร มันจะโตขึ้น1เท่าเลยนะโอ้ก็ดีนะ แล้วก็จะได้ มีโอกาสได้ ไม่รู้อะได้ถั่วมั้ง ไม่มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกด้วย ไม่น่าสะสมอันนี้มาเลยนะ ลบทิ้งปะ ไม่เป็นไรเรามีรีเคเมอร์ ใจแอนติดอันนี้เหรอ เฮ้ยเมื่อกี้ติดเซเลเชียล ไม่รู้ว่าจะขายได้เท่าไหร่นะทุกคน แต่ว่า เดี๋ยว เราจะมา วางไข่นะคะ โอ้ วางไข่อีกอันนึง เอ้ยอีก4ใบ แล้วทีนี้เดี๋ยว EP 2เราก็จะมาเปิดกันนะคะ ไข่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 โอ้ย เฮ้ย นี่กดไม่ได้เลย โอเค เจอกัน EP หน้า เดี๋ยวเรามาวางไข่แล้วกันนะ จบ